ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม TOTORU โอเคตอนนี้พอเดี๋ยวคอแตก ตอนนี้เรามาอยู่กับการรีวิวเนตรใหม่ครับผม live stream อยู่ด้วยนะตอนนี้ลืมบอกตอนอัพนี่คือ live stream อยู่ผมเอาไอดีไอ้ลูกน้องแอดมินมา เราจะมารีวิวเนตรใหม่คือเนตรจุตินะครับโอเคขั้นตอนแรกก็ skill ครับผมใช้ skill ก่อนเลยรีวิว skill ก่อน ค้างปะ
แบบว่า
เอ้ย อ๋อโอเค skill V นะครับจะต้องมันจะกำเหมือนเป็นหมัดเหมือนเหมือนกระสุนวงจักรแล้ววิ่งเข้าไปหาศัตรูมันจะปล่อยไปขึ้นลมนะ skill สอง ก็เอ่อสั้นๆนะ เรารีวิวสั้นๆง่ายๆนะ ก็ skill ปล่อยบอลขอ <laughs> สิบหาง skill N ล่ะ ควบคุมได้ปะวะเอ้ยควบคุมได้ skill N สามารถปล่อย beam แล้วควบคุมได้ โอเคต่อไปแปลงร่างเฮชิน นี่คือหน้าตาของเดจุตินะครับ แสบตา
เออสิ
สิบหางชัดๆสิบหาง skill หนึ่งก็ stat บวกค่อนข้างจะส่วนตัวค่อนข้างจะบวกน้อยนะ
ไอ้
บวกแค่สองพันสี่ สองพันแปด สองพันหก สองพันสามค่อนข้างจะน้อยเลยแหละ ชาร์จเป็นลมแล้วก็วิ่งไปต่อย แล้วก็ skill สองก็ลูกบอล
แรง
combo ได้ครับ เป็น เป็น combo ได้ครับ
แดก
มาทำ combo ได้ skill สาม C คืออะไรวะ ว่าเถอะเดี๋ยวลองดู โกว่ะเดี๋ยวรอโซซ่าฟื้นก่อน
ห้าแปดเจ็ด หก สาม สอง อีซ้ำทำเพื่อมึงซ้ำทำเพื่อ
อยากไปซ้ำเลย
อีกไม่กี่โอ้ยเหี้ยอีกไม่กี่
มาครับดู skill คลิกขวา C ครับ ก็เหมือน skill แรกป่าวะ ก็เหมือน
โอ้โห
ก็เหมือน skill แรกอะเหมือน
โอ้โหโคตรแรง
skill แรกแต่เป็นปล่อยระยะไกลได้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เลือดกูครึ่งหลอดกูแตกเลย
เมื่อกี้ก็ skill ก็เหมือน skill แรกครับ skill เนี้ย skill แรกวิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ยแต่มันแรงมากเลยเว้ย
skill N นี่นานแรงไหม โอ้โห skill N แรงครับ
มันแรงเหรอวะเลือดหมื่นห้ากูแตกเลย
skill N ถือว่าแรงครับ skill N มันชาร์จดาน
เลือดหมื่นห้ากูตายเลย
มาดูภาพช้าครับนี่คือภาพช้า
เมื่อกี้หมื่นห้ากูตายเลย ไม่ใช่หมื่นห้าดิแสนห้าไอ้สัตว์เลือดแสนห้าเมื่อกี้
เนี่ย skill combo ได้นะกด B ไปครับปั๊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 บ กด B เสร็จวิ่ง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 หาศพแล้วก็วิ่งมา N ใส่ ประมาณเนี้ยมันควบคุมได้นะ skill มาตีหมู่ได้ skill N อะ ประมาณนั้นครับรีวิวสั้นๆง่ายๆครับก็เป็นเน่ที่ส่วนตัวก็ สุ่มหามาเอาเอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้ก็ดีครับมันเป็นเน่ที่ combo ง่าย skill ดี ติดอะไรดีครับ skill ถือว่าดีว่าจะอ่อนแล้วนะพอใช้งานจริงก็โอเคครับ skill ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะ ใช่ไหมโซซ่า skill ก็ถือเดี๋ยวลอง
โคตรแรง
skill N ให้โซซ่าจากหลักแสนนะ skill N นะนี่แค่ skill N นะ
อันนี้แสนห้านะอันนี้แสนห้านะ
เท่าไหร่
เหลือเจ็ดหมื่นเก้า
อืมก็ไม่ค่อยแรงอะ อันนี้ท่าหมัดอันนี้แรงจริงไอ้ท่าหมัดนี้
ไอ้ท่าหมัดเนี่ย
ไอ้ท่าหมัดนี้แรงจริงครับท่า V ของมันอะ แต่ข้อ
คือ
ข้อเสียของแต่ละ skill วะเดี๋ยวผมจะบอกข้อเสียของแต่ละ
ครึ่งหลอดตายเลย นิ่ง
skill ให้ฟังข้อเสีย skill V นะครับ ถ้าใช้ในการ พี วี พี เขาค่อนข้างจะใช้โดนยากเพราะว่าอะไรเพราะคนผู้เล่นมันไม่ค่อยอยู่นิ่งหรอก <laughs> มันไม่ค่อยอยู่นิ่งกันหรอกมัน
คอมโบกับไอ้ท่านั้นไอ้ท่าบูชายัญ
เออต้อง combo กับท่าบูชายันของอิทาจิแล้วก็ค่อยกด V ตามอะ แต่ไม่รู้มันจะติด cooldown ไหม skill B นี่ก็
บอกตรงว่าตาย
ใช้ยากนิดนึงอันนี้ N กดผิดอีกแค่ skill B ค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงครับ
โอ้โอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว
มันเป็นลูกบอลนะ
โดนเต็ม
แต่ข้อดีของ
อันเมื่อกี้โดนเต็มเต็ม
แต่ข้อดีของ skill ลูกบอลก็คือ
เลือดเหลือหมื่น
ยังไงเลยคุมโซนครับไว้คุมโซนใน พี วี พี ได้ให้เขามาใกล้เราไม่ได้ครับ ส่วน skill N ก็
ครับผมเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มผม
skill N ข้อดีคือมันสามารถหันหมูดมันหันไปทางไหนก็ได้ข้อดีคือมันสามารถตีได้รอบทิศเลย ข้อดีมันดีมากแต่ข้อเสียก็นั่นแหละครับ เป็นเป้านิ่งครับ ถ้าโดนนามิคาเซกลาเซนกันก็จบแล้วครับนามิคาเซกลาเซนกันมาเข้าตัวได้แล้วก็จบละโดนพวก skill ปาไงก็จบ ส่วน skill C นี่เขา อันนี้มัน แรง อะแรงมาก
แสนห้า
ถือว่าแรงเลยแหละ
นิ่งเลย
skill เป็น skill เป็นตัวที่เน้น skill ครับตัวนี้เป็นตัวที่เน้น skill ถือว่าโอเคครับถือว่าค่อนข้างจะ skill C นี่เหมือนจะข้อติของมันก็ ข้อเดียวแหละ cooldown เพราะมันเป็น skill พิเศษเนาะ cooldown ดา damage แรง ก็ครบแหละ แต่เนี่ยข้อข้อเสียของไอ้นี่เลย skill หนึ่งเขาเลยครับ skill หนึ่งเขาเนี่ยข้อเสียเขา โดนยากอะไรยากหน่อยโอเค เดี๋ยวเจอกันรีวิวเนตรใหม่คลิปหน้านะครับเนตรตุติมีเพียงเท่านี้โซต้ามีอะไรจะฝากไหม
เอ่อฝากร้านของผมด้วยนะครับผม
ไปละคาทิ้งละ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยครับบ๊ายบาย
ฝากช่องโซนซ่าด้วยครับทุกคนครับผม
บ๊ายบายครับ รีวิวแบบอีกครั้งนะครับ skill แรงใช้ได้นะจ๊ะเป็นตัวที่เน้น skill นะครับสาย skill ล้วนๆไปละ
กูไม่ได้แรงแต่ โคตรแรงเลย